สวัสดีครับ เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ พบกันเช่นเคยกับช่อง สมาคมชาแนล คลิปนี้ช่องสมาคมชาแนล จะนำเหรียญ ชนิด1 บาท ของรัชกาลที่ 9 รุ่นเก่า พระเศียรเล็ก ปีพ.ศ. 2549 ที่มีช่องช่องหนึ่ง ประกาศรับซื้อ ก็หลังจากที่ ช่องสมาคมชาแนลนะครับได้ดูคลิป ประกาศรับซื้อของช่อง รับซื้อเหรียญปีพ.ศ. 2549 ชนิด1 บาท เหรียญละ 100 บาทในคลิปนั้น ก็เลยตรงกับเหรียญที่ ผมมีพอดี ก็เลย ถ่ายรูปเหรียญ หน้าหลัง จำนวนทั้งหมด ส่งไปประเมินราคา กับทางช่องที่เขาประกาศรับซื้อ ก็ต้องรอนะครับต้องรอดูเพื่อนๆก็ต้องรอดู ฟังข่าวจากทางช่องสมาคมชาแนลนะครับ ว่าวันไหน จะได้รับการ ประเมินราคา จะได้รับการประเมินราคาเหรียญละเท่าไหร่ นะครับ ที่เขาประกาศรับซื้อเหรียญละ100เราก็อาจจะขายไม่ได้100หรอกเพื่อน ท่านผู้ชม ราคามันก็ต้อง ขึ้นอยู่ตามสภาพของเหรียญด้วย เหรียญที่เขาประกาศรับซื้อราคาเหรียญละ100ก็อาจจะเป็นเหรียญสวยๆอาจจะสวยกว่านี้ นี่ก็ว่าสวยแล้วล่ะนะครับแต่ การที่ เราจะต้อง รอราคาในการประเมินนั้น เราก็ไม่สามารถจะไปคาดเดาได้ ว่าเหรียญเราจะผ่านการประเมิน ราคา100 บาทไหม นะครับ ถ้าเหรียญที่มีความนิยม เขาต้องการจริงๆ ประมาณนี้แหละครับ ก็น่าจะ ไม่เกิน100นะครับ อันนี้ก็นำมาเสนอให้นำมาให้ความรู้ นำมาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับได้ลุ้นไปพร้อมๆกัน นะครับ ช่องสมาคมชาแนล ได้ส่งไปประเมินราคาแล้ว ตั้งแต่ 6 ทุ่ม ตีหนึ่งประมาณ6 ทุ่ม 6 ทุ่ม ของคืนวันที่ 5นะครับคืนวันที่6นะครับ เพราะในช่วงนั้น ช่องสมาคมชาแนลก็ทำคลิปอยู่พอดี เสร็จจากการทำคลิปก็ถ่ายรูปส่ง เหรียญไปประเมินราคา นะครับก็อยากรู้ ว่า ขายได้จริงไหม รับซื้อจริงไหม นะครับ ก็นำมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมรับรู้พร้อมกันเพื่อนๆก็อาจจะเคยติดตามช่องนี้มาพอสมควรเหมือนกัน นะครับแต่ คลิปนี้คลิปที่เขาประกาศรับซื้อเหรียญนี้ ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆได้ ติดตามหรือเปล่า นะครับ เหรียญนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับจะให้ชมตั้งแต่เหรียญแรก นะครับ ปีพ.ศ. 2549 ตัวหนังสือแตก ตัวเลขแตก นะครับ จะเป็นเหมือนกัน ทั้งหมด นะครับก็จำนวน10 กว่าเหรียญ นะครับ ก็จะให้ดู เหรียญนี้เป็นตัวอย่าง นะครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ตัวหนังสือแตก ตัวเลขก็แตกมองก็จะไม่ค่อยชัด นะครับ ด้านหน้าก็ ประมาณนี้นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับมันเก่าแล้ว นะครับ ไม่มีโอกาสได้เจอใหม่ๆใหม่กว่านี้ก็ไม่มีโอกาสจะได้เจอหรอก ครับ ก็นำมา ทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ถ้าผ่านการประเมินนะครับ ก็ จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ รับชมข้อมูลอีกว่าจะ ได้รับการ ประเมินเหรียญละ เท่าไหร่ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ